อันนี้
ประโยชน์ละ
แล้วตอนแรกจับคู่ยังไงจับคู่ยังไง
อย่างนี้สิถือข้างนี้
นี่มาเฝ้าลูกนี่
อันนี้ใช่ไหม เอาคนเพิ่ม
เขาจะพาไปชั่งน้ำหนัก
จับคู่เจอคู่กูไง
ใหญ่กว่าจะลูกจะรันเป็นแม่
ไหนกับฝั่งนี้ค่ะนี่ค่ะตรงนี้นะคะ
นี่
แล้วกัปตันค่ะกัปตันอยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ ประจุมเธอมาหน่อยค่ะตรงนี้เอาโอเคค่ะ โอเคค่ะแล้วดิฉันอยู่ตรงนี้นะคะ โอเคค่ะเสร็จจับคู่ค่ะ
เอาไง
ขึ้นใครลงคะใครขึ้น
ขึ้น
โอ้ยคนละไซส์ แล้วดิฉันขึ้นค่ะ คู่รถ เสา ไอเนี่ย หลักกิโลกับเสากิเสาไฟ หลักกิโลกับเสาโทรเลขโอเคค่ะพอถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บ ขอซ้อมท่าเข้าคู่ก่อน ท่าคล้องนะจีบวางส้น อายนับหนึ่งฝั่งแม่น้ำฝั่งถนนกลับหลังหันนะ จีบอายนับ สอง จีบนับสาม จีบหมด สี่ เอียงซ้ายก้าวซ้ายตวัด9 1 9 2 9 3วางส้น สี่เดี๋ยวก่อนนะขอสี่ก่อนนิ่งไว้นะรอเพื่อนแป๊บหนึ่งวางส้นนะตอนนี้เราเอียงเราวางส้นเท้าไหน ทางขวาศีรษะเอียง เข้าหาการเอียงขวาเปลี่ยนฟรี ซ้ายนับ หนึ่งเดินไป นับ
สอง
ดีครบสี่
สาม
สังเกตหัวตาไวดูคนข้างหน้าหมด
สี่
ถอนซ้าย ถอนขวาประซ้าย สองเปลี่ยนเอียงสามลง สี่หยุดตรงนี้เอียงไหนอยู่ เอียงขวา เอียงขวาไหม ถูกไหมเอียงขวานะสะดุ้งหนึ่งสะดุ้งสองกลับตัว กลับตัว
สี่
สี่โอเคกลับตัวเสร็จปุ๊บ เปลี่ยน ก้าวซ้ายเอียงซ้ายก้าวซ้ายเอียงซ้ายกวัด9 1 9 2 9 3วางส้นขวาสี่ตอนนี้หยุดตอนนี้เอียงขวาอยู่นะถูกไหม ป้าหนูมือไง มือทำไง มือทำไง ยัง ถูกถูกถูกนะนั่นแหละฟรี
สี่
ดีนับ หนึ่ง นับ
สอง
นับ
สาม
หมด
สี่
สี่ ตั้งวง สี่
ถอยขวา ถอยขวา
เอียงตอนนี้เดี๋ยวขอเช็คท่าก่อนเอียงขวาวางส้นขวา เอียงขวาวางส้นขวา โอเคถอนขวา ประซ้ายนับ2บัวบาน9 4เอียงขวาเปล่า
สี่ ขวา
สะดุ้ง6 1 2 3
สี่
แล้วกลับหลังกลับหน้าไว้นะ
หก
หมด6ตอนนี้เอียงขวาเอียงไหนอยู่
ขวา
เอียงขวาถอน หน่อยนี่น้อยนี่น้อยนี่น้อยหน่อยปะไหน ปะไหน
ขวา
ปะขวานะตอนนี้ทุกคนจะเอียงเข้าหากันถูกไหม
ขวา
เอียงเข้าหากันเอียงเข้าหาเชื่อมสอดสร้อยเอียงซ้ายตอนนี้ทุกคนเอียงซ้ายป่ะ เอียงซ้ายนะเชื่อมสอดสร้อยไว้นะแล้วปะขวา ปะขวามือปะนกไปทางนู้นเตะเข้าหากันมือก็ต้องยื่นเข้า ปะขวาปะนกเตรียมขวาเตรียมปะขวานะ
หัวมา
เตรียมนะเตรียมเชื่อมสอดสร้อยอ้าวย่อปะ ปั๊บเปลี่ยนเอียงปรับสอดสร้อยก้าวขวาเอียงขวา ใหม่ขอถอยหลังถอยหลังกลับถอยหลังกลับ
เดี๋ยวนะครูช้าๆหน่อย ขวาขวาเอียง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 
ถูกต้อง หน่อยนี่น้อยนี่น้อยนี่น้อยหน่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 อยก้าวขวาหมุนรอบตัวเองหน่อยนี่น้อยหน่อยหมุนรอบตัวเองหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบเลยเห็นไหมหนึ่งรอบเลยก็จะกลับเป็น ฝั่งแม่น้ำจะหันหลัง ฝั่งถนนหันหน้าหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเราก็ย่ำเท้าไปเรื่อยแล้วเปลี่ยนสอดสร้อยเป็นอีกฝั่งหนึ่งตอนนี้ทุกคนจะเอียงเข้าหากันดูเซนสังเกตคู่ของตัวเองหลังจากนั้นก็วนรอบหนึ่งถูกป่ะ วนรอบเนี่ยวนแบบเนี้ยรอบหนึ่ง แบบนี้
เปลี่ยนมือ
โอเคป่ะ อย่างนี้ถูกป่ะหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเราจะย่ำขวา ขวาแล้วปรับมือใช่ไหมเป็นจีบมือขวาขวาแล้วหมุนรอบตัวเองตอนนี้เราจีบมือไหนอยู่
ขวา
จีบมือขวาเราหมุนรอบตัวเองหมุนทางขวาไปหมุนรอบตัวเองหมุนรอบตัวเองหมุนขวาหมุนข้างจีบ แล้วก็กลับมาหันหลังเหมือนเดิมหลังจากนั้น ทำอะไร บังสุริยาใช่ไหมใช่ไหมครับ
ใช่
ต่อไปบังสุริยา
ถอน
ถอนซ้ายถูกป่ะถอนซ้ายเอียงซ้าย เชื่อมแบบนี้ก่อนแล้วเตรียมปากขวาใช่ไหมเตรียมปากขวาเตรียมปากขวาเอียงซ้ายไปนะปากขวาปึ๊บ ยืดเอาลงก้าวขวาเอียงขวา ถูกต้องไหมเอาเอียงตอนนี้ทุกคนเอียงขวาอยู่ต่อไปกระเทาะมือให้ได้10นะช้าก่อนนะช้านับ1เร็ว2 3 4 5 6กลับหน้ากลับหลังนะ8 9 10ตอนนี้เราเอียงไหนอยู่คะ
ขวา
เอียงขวาต่อไปจะเป็นบังสุริยาครั้งที่2เอียงขวารอไว้ แล้วเอามือเข้าหากันเอียงขวารอไว้เอามือเข้าหากันแล้วปะข้างซ้าย เตรียมปะซ้ายคือปะข้างซ้ายจีบเชื่อมบังสุริยา เอียงข้างขวาทุกคนเอียงขวา บังสุริยาเอียงขวา อย่างนี้เตรียมนี่ท่าเชื่อมบังสุริยา เตรียมปากขวานะอ้าวปลา ปะ เสร็จปุ๊บยืดลงก้าวซ้ายเอียงซ้ายแล้วมาบังสุริยาหลังจากนั้นกระเทาะช้า1แล้วนับให้ครบ10 1 2นับ1เร็ว2 3 4 5 6กลับตัวกลับหลังไว้นะ8 9 10หลังจากนั้นย่ำขวาจีบสั้น ย่ำขวาไป1 2แล้วหมุนรอบตัวเองหมุนข้างขวาคือหมุนข้างจีบไปหมุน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  ถ้ากลับหลังอยู่หันไปให้ถึงรอบหลังจากนั้นเราจะเล่น4ทิศจะได้ไหมครับที่รัก ตอนนี้หมดมือขวาอยู่ต่อไปเข้าหากันให้ครบ4แล้วถึงจะเปลี่ยนทิศ ดูนะคะอ้าวไปเข้าหากัน1ออก2 3หมด4เปลี่ยนทิศ1เดี๋ยวเปลี่ยนทิศทุกคนต้องดูทิศให้ถึงนะดูให้ออกนะว่าทิศหนึ่งก็หันไปทางแม่น้ำคนหนึ่งกับถนนคนหนึ่งถูกป่ะ อ่ะไม่1นับ ยังไงตรงนี้เอาใหม่หันกลับที่เดิมที่เดิม เข้าหากันนับหนึ่ง ตอนแรกเราหมดอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
หมดขวาอย่างนี้ใช่ไหมหมดขวานะอ้าวไปเข้า1ออก2เข้า3 4เปลี่ยนทิศ1เอียงข้างจีบ2วงล่างกับจีบ3 4หันทิศให้ครบ4ก่อน2 3หัน4 1 2พอหยุดทุกคนหยุดทุกคนหยุดมันจะจบแล้วมันจะเหลือแค่2จำได้ไหม ทุกคนดูนะใครที่หันหน้าไปทางแม่น้ำ ใครที่หันหน้าไปทางแม่น้ำให้หันหน้าออกข้างเง็กเลย1หมด2เนี่ยมันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมมันหมดตรงนี้ใช่ไหมทุกคนมีทุกคนต้องเหมือนผม คนที่อยู่หันแม่น้ำเหมือนผมตรงนี้เสร็จปุ๊บก็หัน1หันนี่เลย แล้วจบ2นึกออกไหมมันจะเป็น4 4 4และ
2
2
4 4
2เห็นไหมก็คือเนี่ยปุ๊บ นะ เอาหัน1หมด2ส่วนคนที่หันทางถนนคุณก็หันมาข้างหน้าแค่นี้เองคุณก็หันมาข้างหน้าเลยก็1จบ2ขอซ้อมสี่ทิศใหม่ ซ้อมสี่ทิศนะจีบมือขวาไว้จีบมือขวาไว้ ตอนนี้ทดสอบสติปัญญาแล้วนะ ไปให้ทันนะ
อันนี้จะไหนเริ่มเหรอ
อันนี้สี่ทิศนะ ทุกคนสี่ทิศ4 4 4และสุดท้ายเป็น2คือจังหวะที่2ทุกคนต้องหันไปไหน เข้าหาตรงนี้อ่ะทุกคนขอซ้อมนะอ่ะเข้าหาการนับหนึ่งสี่ครั้งแล้วเปลี่ยนทิศนะหนึ่งสองไปเข้า หนึ่งยังทำไมไม่เข้าเอาไหมพร้อมกันมือขวาจับไว้ก่อน คุณทำไม่พร้อมกันไปไม่ได้ หนึ่งสองเข้าหากันนับหนึ่งนับ นับ ไป
สี่
หันสี่ถูกไหมสอง
สาม
หัน
สี่
หนึ่ง หันแม่น้ำหันถนนนับหนึ่ง สองให้ครบสี่ก่อนดิ หมดหน้าตรงนับหนึ่งจบ โอเคป่ะแบบนี้ แบบนี้
เก่งมาก
แล้วหลังจากนั้นปุ๊บถึงจะเป็นท่า อะไร ท่ายา ท่ายาก็สอนซ้ายเชื่อมสอดสร้อยโอเคโอเคโอเคอ่ะ เปิดเพลงเถอะ
วันนี้ทำไมมันเวลามันช้าเนาะ เพิ่งได้กี่โมง
ได้จะแล้วแหละได้เพลงนี้
นี่จะบอกอย่างนี้ เวลาเราไม่ได้เปิดเพลงแล้วเราต่อท่าซ้อมท่าบิดเนี่ย